สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้งบช้อปปิ้งในตลาดการซื้อขายนักเตะให้กับเทนฮากนะครับในซัมเมอร์นี้ราว 120 ล้านปอนด์บวกกับรายได้ที่อาจจะต้องขายนักเตะออกไปด้วยซึ่งอาจจะไม่เพียงพอสำหรับ 3 แข้งตัวท็อปที่พวกเขาอยากได้กันครับล่าสุดครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมามีข่าวว่าเอริกเทนฮากครับได้มาเข้าพบและก็มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสโมสรปีศาจแดงและอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเข้ามานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมถาวรคนต่อไปในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซีซั่นหน้าความจริงแล้วนะครับหลังจากแยกทางกับอาจักอย่างเป็นทางการเทนฮากเองนะครับ plan ที่จะพักผ่อนเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ก่อนที่จะเข้ามาลุยในงานอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เขาก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับผู้บริหารของสโมสรก่อนจะเดินทางไปพักผ่อนก่อน 2-3 สัปดาห์อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่านอกจากการจัดการทีมงานสตาฟโค้ชของเขาถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วสำหรับเทนฮากอีกเรื่องที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันนั่นคือการทำธุรกิจในตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้เพราะทัพปีศาจแดงจะต้องจัดการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเลยทีเดียวและต้องซื้อแข้งใหม่เข้ามาเสริมทีมให้แข็งแกร่งกว่าที่เป็นอยู่ให้ได้และตามการเปิดเผยของนักข่าวที่ชื่อว่าไมค์เฟอร์เวสจากเดอะเทเลกราฟครับอ้างว่าฮูเลียนทิมเบอร์เอนโทนีและก็เฟรงกี้เดยองคือ 3 แข้งที่อยู่บนโต๊ะในการพิจารณาของปีศาจแดงอยู่แล้วในขณะนี้แต่ด้วยงบประมาณจำกัดจำเกียรที่ 120 ล้านปอนด์หากจะคว้า 3 แข้งข้างต้นนะครับไม่น่าจะพอครับเพราะค่าตัวแต่ละรายนะครับต้องไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์แน่โดยแอนโทนีนะครับคาดว่าค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ประมาณราว 50 ล้านปอนด์ในขณะที่เดยองนะครับอาจจะสูงถึง 70 ล้านปอนด์ส่วนฮูเลียนทิมเบอร์ครับก็ไม่น่าจะถูกเช่นเดียวกันที่สำคัญครับในรายของทิมเบอร์นั้นนะครับยังมีพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญอีกด้วยแต่ปีศาจแดงก็อาจจะไม่ต้องกังวลมากเพราะเชื่อว่าการได้เอริกเทนฮากมาเป็นกุนซือคนใหม่สำหรับซีซั่นหน้าหากพวกเขาคิดที่จะดึงแข้งอาแจ็ครายใดมาร่วมทีมก็ไม่น่าจะยากจนเกินไปครับหรืออย่างน้อยนะครับที่สุดแล้วพวกเขาน่าจะได้เปรียบทีมคู่แข่งอื่นๆไม่มากก็น้อยอยู่แล้วนะครับปีกชาวบราซิเลียนเคยโปรยไปก่อนหน้านี้ว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นลีกที่เขาใฝ่ฝันที่อยากจะมาเล่นในสักวันหนึ่งโดยมีข่าวด้วยว่าลิเวอร์พูลครับก็เหล่เขาอยู่เช่นเดียวกันอาแจ็คเนี่ยคือที่ที่ผมอยู่แล้วด้วยครับมีความสุขแต่แน่นอนครับว่าผมก็คิดถึงการย้ายทีมในอนาคตเช่นเดียวกันพรีเมียร์ลีกกับลาลีกาสเปนครับคือ2ลีกที่ผมมองว่าเป็นลีกที่ดูสวยงามและมีเสน่ห์ที่สุดแล้วและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแน่นอนว่าผมอยากจะไปเล่นที่นั่นปีกแซมบ้ากล่าวไว้เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาส่วนนักเตะขาออกนะครับก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกันที่แน่ๆนะครับมี5รายดังนี้พอล ป็อกบา มาเตส มาตา ลินการ์ด และคาวานี่ นั่นแปลว่าจะช่วยให้สโมสรนะครับสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านค่าเหนื่อยนักเตะได้มากขึ้น และคาดว่าสโมสรจะนำเงินส่วนนั้นนะครับมาลงทุนในการสร้างทีมภายใต้เอริกเทนฮากสุดท้ายแล้วนะครับต้องลุ้นกันอีกทีว่าทีมรักปีศาจแดงของเราจะได้3แข้งเอนโทนีทิมเบอร์ แล้วก็เดยองหรือไม่ ข่าวต่อมาครับรังนิกมั่นใจแกนหลักผีเป็นมรดกที่ดีถึงเทนฮากรับรังนิกรักษาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้เล่นกระดูกสันหลังชุดนี้นะครับมีศักยภาพแกร่งทั้งกายและใจครับฝากให้เป็นมรดกแก่เอริกเทนฮากเจ้านายคนใหม่นะครับที่จะนำมาต่อยอดทวงความยิ่งใหญ่รังนิกแม้รับงานในกลางซีซั่นแต่ก็เห็นศักยภาพของนักเตะอย่างดาวิด เดกีอา ราฟาเอล วาราน เฟส เจดอน ซันโช บรูโน่ เฟร์นันด์ส หรือคริสเตียโน โรนัลโดอีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับหากเขาเป็นเทนฮากจะไม่ล้างบางทั้งทีมครับแต่เลือกตัวเจ๋งๆเข้ามาสัก 2-3 รายในช่วงซัมเมอร์ ก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะปลุกปีศาจแดงนะครับให้กลับมาอยู่ใน top four ฤดูกาลหน้า ผมคงเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่ากลุ่มผู้เล่นกระดูกสันหลังในทีมนะครับเป็นเกรดหัวกะทิพวกเขาดีพอที่จะเล่นให้สโมสรแห่งนี้พวกเขานะครับก็ยังลงเล่นที่นี่ต่อไปซีซั่นหน้าหากเรามีการดึงผู้เล่นคนใหม่เข้ามาถูกฝาถูกตัวคนที่มีสภาพจิตใจห้าวหาญผมมองในแง่ดีที่เราสามารถฉุดสโมสรขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ครั้งหนึ่ง แม้บางทีนะครับอาจไม่ทันทีแค่ตลาดการซื้อขายรอบเดียวครับแต่คงเป็นอีก 2-3 หนต่อไปสำหรับ 10 แข้งนอกแผนงานของเทนฮากเนี่ยได้แก่ดีน เฮนเดอร์สัน อารอน วานบิสกา เจสซี่ ลินการ์ด เอริกเบยี่ ฟิลโจนด้านอีสันคาวานี่ ปอป็อกบา กวนมาต้า เนมยามาติส และก็ลีแกนหมดสัญญาครับ ข่าวต่อมาครับแชร์ป็อกบาตกลงแมนซิตี้แล้วนะครับแต่เปลี่ยนใจเพราะเหตุนี้มีรายงานออกมาว่าพอป็อกบาครับกองกลางจอมตัดผมของแมนยูนะครับบรรลุข้อตกลงในการย้ายทีมร่วมทีมอดีตอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนเจ้าตัวเปลี่ยนใจนะครับในเวลาต่อมาเนื่องจากมีความกังวลเกี่ยวกับปฏิกิริยาที่เขานะครับจะรับจากแฟนบอลปีศาจแดงป็อกบาตั้งท่าเตรียมอำลาแมนยูหลังหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับยักษ์ใหญ่ของทั้งยุโรปทั้งเปแอสเชแล้วก็ทีมเก่าอย่างยูเว่แต่กลายเป็นที่ฮือฮาหนักมากเมื่อแข้งทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ตกเป็นเป้าหมายของแมนซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองของแมนยูล่าสุดนะครับเดอะไทม์เองรายงานว่าซิตี้นะครับสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับป็อกบาได้แล้วแต่มิดฟิลด์วัย 29 ปีรายนี้นะครับกลับเปลี่ยนใจไม่เข้าร่วมล่าผลบอลสดกับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยเหตุผลนะครับที่ว่าจะทำให้เกิดความโกรธแค้นแก่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทำให้เขานะครับใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์ต่อไปอย่างยากลำบากนอกจากนี้นะครับสื่อเจ้าเดิมยังระบุว่าป็อกบาเองได้แจ้งกับทางแมนซิตี้ ไปว่าการย้ายทีมในครั้งต่อไปของเขานั้นจะไม่เกิดขึ้นกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกครับ ข่าวต่อมาครับมาต้าผิดหวังซีซั่นส่งท้ายผีครับ ฆวนมาต้าครับเพลย์เมเกอร์มากประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยอมรับว่าฤดูกาลนี้นะครับช่างน่าอับอายที่สุดตั้งแต่เล่นอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ดก็หวังว่าเมื่อเขาเดินออกจากชายคาแล้วเนี่ยพวกน้องนะครับจะสามารถกู้หน้าได้สำเร็จอย่าให้ต้องเอาปิ๊บคลุมหัวเดินไปตลาดอย่างทุกวันนี้เลยยูไนเต็ดมีผลงานโชว์ดำหลายครั้งนะครับทั้งแพ้ลิเวอร์พูลทั้งเหย้าและเยือนนะครับ แพ้บอลท้ายตารางอย่างวัตฟอร์ด 1-4 แพ้แมนซิตี้ 1-4 แพ้ไบรตัน 0-4 หรือ FA คัพที่ตกรอบให้กับวิดเดสโบ บอลต่ำดิวิชั่นแน่นอนว่ามาต้าเองนะครับซึ่งอยู่กับทีมมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2014 ครับเจ็บปวดอย่างมากมายกับภาพรวมของฤดูกาลนี้เพราะคาดหวังส่งท้ายปีที่สวยงามมากกว่าอาการโคม่า มันแสดงออกมาอย่างชัดเจนบนสนามว่าเรามีความผิดพลาดมากมายครับเป็นการเปิดปากกับ The Athletic UK เราสมควรได้รับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับสโมสรได้ดีกว่าออกมาครับ ทั้งการเปลี่ยนผู้จัดการทีมเรื่องเชิงลบทั้งหลายครับผมคิดว่าท้ายสุดแล้วนะครับบางทีเราปล่อยให้ดราม่าเหล่านั้นนะครับส่งอิทธิพลมายังศูนย์ฝึกแคริงตันมากไปภาพรวมออกมาไม่ถึงมาตรฐานเลยทั้งทัศนคติระดับการฝึกซ้อมเรื่องนอกสนามที่อาจไม่เกี่ยวกับผู้เล่นผมคิดว่าเราต่างก็เห็นตรงกันครับหากเราพูดด้วยความซื่อสัตย์ไปยังบุคลากรที่ทำงานให้แก่สโมสรเราดีไม่พอจริงๆแล้วนั่นแหละเป็นฤดูกาลที่เราเรียนรู้ได้ว่าเรื่องที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมครับก็อย่าให้มันเนี่ยส่งอิทธิพลต่อทีมต้องไม่ให้เหตุการณ์แบบเดิมเกิดขึ้นอีกครับและหลายสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามากระทบต่อทีมเนี่ยสามารถส่งผลกระทบต่อการแสดงออกโดยนิสัยดังนั้นถ้าเราไม่มีพื้นฐานที่แน่นพอครับเมื่อเผชิญสิ่งแย่ๆนั้นมันก็ยากที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ครับยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 6 ครับเล่นเกมส่งท้ายฤดูกาลเยือนคริสตัลพาเลซโดยทีมหวังที่จะคว้า 3 แต้มเพื่อสิทธิ์ในการไปเล่นยูโรปาลีกยังดีกว่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับกรณีโดนที่ 7 นะครับเวสต์แฮมแซงขึ้นมา ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ